เล่
เฮ้ยตู
ล่อเล่ล่อเล่
โอ้ ไอผีปัญญาอ่อน
อ้าว โอ้ยหยาบเลย พูดสิ
กลัวดีไหมเนี่ย
ใช่ ผีโดนด่า งั้นเราถ้าทางเขาไม่กลัว เราเปลี่ยนเป็นคำพูดบ้างไหม
คำพูด
เปลี่ยนเป็นคำพูดดู
ลองดู
ลองดูลอง
จะกลัวไหมล่ะ
พูดตามนะ
สุริฉันจา
สุริจันจ้า
กุมารไม่เอาแล้วกุมารกลับไป
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะมันก็ไม่บอก
สุริฉันจา
ขึ้น
สุริฉัน จ้า
กลัวนะเนี่ย
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
ดีแล้ว
วิญญาณยังไม่ ไป วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณยังไม่ไปเกิดไปผุด
ไม่พูดก็ดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร
ถูกไหม
ไปผุดไปเกิด
วิญญาณยังไม่ไปผุด ไปเกิด
วิญญาณของ
กลัวหมา
เห่าเปล่า
อ๋อแม่งว่าหอนก็เห่าไปหมากับแมวเข้ามา
กูบิ้วมันจะฉาบ
ไม่ต้อง
เฮ้ย
พูดเองพูดเองเลย
ไอ้นี่ตัดผมแจกมากุมารทองเลย
อ๋อ สุริฉัน ไม่นรสิงห์ ตายไปแล้ว แต่ว่า ตอนนี้สุริฉันอยู่ ถ้าสุริฉัน อยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง มาหอมผี
ผีผีผีครับครับครับ
ไม่เอาอ่ะผีตัวเหม็นน่ะ
ผีผีจ๋า ผี หอมผีไม่ดีนะ
ทำไม
เป็นจูบผีเธอ
หอมผี
หอมผีไม่สวยไม่งาม เดี๋ยวไปจูบผี
เพราะ ทำไมอะก็หอม
ไม่เอาไม่เอาหอมผี หอมผีไม่ดีหรอก
ไม่อะไรอ่ะ
ไปจูบผี หอมผีไม่ดีไม่จะถามบ้านในบ้านหอมผีดีไหม
ไม่ดีหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ดี เพราะผีมาตายมาหลายวันแล้ว
จะจูบไหม
ใช้จูบ
สุริฉันต้อง มาจูบผี
เออ
ไม่เอาอ่ะ กลัวผีอ่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะบีบคอเจ้า หนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ
สอง สามไป ไม่มา
ผีเขาใจหาแดกซะด้วยนะ